พี่นุ้ยเซ็ตหัวเชื้ออินุ้ยนี่มันทาทุกวันเลยเหรอคะ ใช่ค่ะที่รักขา มันทาซุมื้อนะ แต่มันทาแค่ก่อนนอนเท่านั้น คือมันทาง่ายมาก และนี่ก็คือเนื้อครีมของน้องนะคะ เซ็ตหัวเชื้ออินุ้ยเนื้อครีมจะเป็นสองแบบแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจล แล้วตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อครีมนมนะคะ เวลาทา ทาผสมกันแบบนี้พี่น้อง ทาง่ายง่าย ยามมื้อคืนก่อนนอนก็พอ ทาได้ทั้งตัวนะคะ ยกเว้นใบหน้านะจ๊ะ พี่นุ้ย หนูใช้ตัวนั้นมาไม่เคยเห็นผลเลย พี่นุ้ยขา เซ็ตหัวเชื้ออินุ้ยมาเอาไปใช้นะ 7 วันไม่ขาวมาเอาเงินคืน 7 มื้อบ่ขาว บ่ใส ผิวบ่สว่าง ผิวบ่ออร่า มาเอาเงินคืนเลยค่ะ ที่รักขาเซตนี้นะ น้องไม่มีสารอันตรายนะคะ น้องมีเลขที่จดแจ้ง ลูกค้าสามารถเช็คได้เลย และไม่ใช่ครีมแรงนะคะ ผู้ใดใช้ไปแล้วคือบ่ต้องย้านว่า โอ้โห ใช้ไปแล้วเนี่ย ผิวจะไวต่อแสงไหม ผิวจะดื้อครีมไหม ไม่ดื้อครีม ผิวไม่ไวต่อแสงนะจ๊ะ เพราะตัวนี้เน้นบำรุงแบบล้ำลึก แล้วก็เน้นแบบว่าใช้ถาวร ใช้ต่อเนื่อง ใช้กันยาวๆไปเลย คนที่ทำงานตากแดด ทำงานกะกลางคืนสามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ และที่สำคัญเลยคนท้องใช้ไม่ได้ ใช้ได้ก็คือหลังคลอด คือให้นมน้องก็คือสามารถใช้ได้นะ เซตนี้เข้าสู่ 500,000 เซตแล้วนะคะ ที่รักขา ขายดีมาก ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมาก เพราะว่าใช้ไปแล้วมันเห็นผลจริงๆ และเนื้อครีมของน้องนะ เหมือนที่นุ้ยบอก สัมผัสไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ เกลี่ยง่าย แล้วก็ซึมไว ปกติครีมขาวเนี่ยลูกค้าจะเห็นเลยว่า โอ๊ย มันเหนียวได้ ครีมขาวเนี่ยเป็นเนื้อเหนียวแล้วก็เนื้อบัตเตอร์ที่รักขา อันนี้ไม่ใช่เนื้อตุ๊กแกนะคะ ใช้ไปแล้วคือสัมผัสเย็นละเอียดอ่อน แล้วก็เนื้อครีมมีกลิ่นหอมมากเลย บ่ต้องย้านว่ามันสิเหนียวติดขนติดที่นอนค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ผัวสิบ่ติดนะคะ เพราะใส่ไปแล้วมันหอมอีหลี วันนี้นะคะ เราจะมาหาโปรรีวิวนะคะสำหรับคนที่ใช้ตัวไหนมาไม่เคยเห็นผล ดำแดด ดำกรรมพันธุ์ ไปเที่ยวทะเลมาดำแฮงแม่ยายนุ้ยค่ะ บ่แม่นแค่ไปเที่ยวทะเลเด้พี่น้อง เล่นน้ำสงกรานต์ดำดำ มาเอาเซ็ตหัวเชื้ออีนุ้ยไปใช้นะ วันนี้มีแค่ 100 เซตนะคะ โปรส่งฟรีปลายทาง รีบกดนะคะ ทาแค่กลางคืน